สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มตำลึงลูกเงาะ เอ๊ะ เงาะเนี่ยมันเป็นผลไม้ไม่ใช่หรอ แล้วมันจะใส่ต้มตำลึงได้ยังไง ไม่ใช่เงาะจริงๆค่ะ เราแค่เปรียบเทียบ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันนะคะ หนึ่งขาดไม่ได้คือ ใบตำลึงอ่อนค่ะเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ สอง หมูสับ อันเนี้ย แอบใส่ซอสหอยนางรมกับน้ำปลาแล้วก็พริกไทยไปนิดนึง นิดนึงอย่าเยอะเดี๋ยวน้ำซุปจะเค็มไปด้วยนะคะ หมูสับนะคะ สาม วุ้นเส้น อันเนี้ยใช้วุ้นเส้นห่อเล็กๆเพราะที่บ้านกินกันไม่เยอะ ใช้ห่อเล็ก แล้วก็พอแช่น้ำเราก็เอามา หั่นแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งนึงเหลือไว้ทำผัดวุ้นเส้นมื้อหน้าก็ได้นะคะ เจ็ดสี่ไข่ไก่สองฟอง เพราะเด็กๆคนละฟองพอดีนะคะ ห้า กระเทียมสับ กระเทียมสับอันเนี้ยเดี๋ยวจะทำเป็นกระเทียมเจียวโรยหน้าต้มตำลึงให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปลองทำกันดูเลยนะคะ ทีนี้มาถึงวิธีทำต้มจืดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าอ่าหมูเราใส่ไม่เยอะ จะใส่ซุปคนอครึ่งก้อนนะคะ ครึ่งก้อนแค่นั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่จะมีอันนี้ติดบ้านเอาไว้ ใช้แค่ทีละครึ่งก้อน เพราะว่าถ้าเต็มก้อนบางทีมันจะเค็มไป ใส่ไปครึ่งก้อนเสร็จปุ๊บ ก็รอละลายแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ใส่ ลูกเงาะลงไปนะคะ น้ำเดือดพุ่งเลย ใส่ลูกเงาะลงไปเลย ก็จะใส่ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวสักเล็กน้อยให้มันหอมหอม ก็เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาลงไป หน่อยนึง ใส่น้ำตาลทรายลงไป นิดนึง กะกะเอา เสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ ตำลึง ใส่ไปเลยนะคะ เพราะผักมันจะสุกเร็วมาก เราก็พอหมูเริ่มสุกเราก็ใส่ไปได้เลยค่ะ ถ้าสุกนานเกินไปมันจะเละ ทำง่ายมาก อันนี้แป๊บเดียว ใส่ใส่ใส่อย่างเดียวเลย
It might even feel a bit surreal. Just see the stars
ท้าย ไข่ไก่ ตอกปุ๊บ ปึ๊บ หนึ่งฟอง ตอกปุ๊บ สอง ฟอง
Too far for us to
นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิดแก๊สเลย เสร็จแล้ว ต้มตำลึงลูกเงาะเนี่ยค่ะ อันเนี้ย มันก็จะอารมณ์แบบวุ้นเส้นโผล่ออกมาจากหมูสับก็เหมือนอารมณ์ลูกเงาะอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไข่ แตกตอกลงไปจะเป็นยางมะตูมเยิ้มๆ ตอกปุ๊บก็ทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็ตักขึ้นให้ความร้อนมันระอุอีกนิดนึงต่อค่ะ เด็กๆชอบทานมาก อ่า วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย